เรื่องของเสียงจากใต้ท้องเข้าห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ใครที่ชอบขับรถแบบเงียบๆแบบรถยุโรปก็แนะนำเป็นการพ่นแดมจะได้ความเงียบในห้องโดยสาร เสียงลดน้อยลง 8-10 เดซิเบล ซึ่งอยู่ประมาณ 30-40%
พ่นแดมเก็บเสียงทำ1อย่างได้ประโยชน์ถึง2อย่าง วันนี้นะครับเราพามาชมการพ่นแดมกันนะครับว่าทำไมถึงต้องพ่นแดมของเดิมจากโรงงานเนี่ยเขาทำมาให้แบบไหนแล้วทำไมลูกค้าถึงต้องมาพ่นแดมเพิ่มเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของเดิมของโรงงานที่เขาทำมานะตรงนี้ก็จะไม่มีการพ่นแดมมาเลยนะครับ มีแต่การซีลตะเข็บเล็กๆพวกนี้มานะครับ ซึ่ง เวลาเสียงเข้าห้องโดยสารเนี่ยมันก็จะเข้าจากช่วงนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวเราจะพ่นเติมตรงนี้ พ่นแดมตรงนี้ให้เต็มทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้มันสามารถซับเสียงได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน ตรงนี้เราก็จะพ่นเป็นตัวพ่นกันสนิมสูตรน้ำของซิก้าไปให้นะครับ เนี่ยนะครับพวกนี้เราก็จะพ่นเป็นกันสนิมสูตรน้ำของซิก้านะครับ พวกนี้เราก็จะ กำจัดสนิมให้แล้วก็เดี๋ยวเราพ่นให้นะครับ พวกนี้ห่อให้เหมือนเดิมนะครับ โช้คเราก็ห่อให้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างนะครับ ตรงนี้ก็ในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่ตรงนี้เราก็ถอดยางอะไหล่นะครับ แล้วก็ส่วนที่เสียงจะเข้ามากก็คือ ตัวถังตรงนี้นะครับ เนี่ยพวกนี้ ไม่มีอะไรมาเลยนะครับ มีแต่เหล็กล้วนๆนะครับ เพราะว่าเหล็กล้วนๆเนี่ยเวลาเสียงเข้าเนี่ยมันก็จะนำเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราพ่นแดมเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้ตัวน้ำยาพ่นแดมเนี่ยดูดซับเสียงไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เข้าห้องโดยสารนี่นะครับ อันนี้ก็สนิมก็เป็นแล้ว เดี๋ยวเราจะกำจัดสนิมให้แล้วก็พ่นกันสนิมให้ทั้งหมด โช้ควันนี้เราก็ห่อให้เหมือนเดิม เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำยาพ่นกันสนิมเข้าไปเกาะแกนนะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันนะครับ ว่าเราจะพ่นตรงไหนให้บ้าง ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เสียงเข้าห้องโดยสารค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะพ่นแดมให้เต็มนะครับ แล้วก็เพลาส่วนเพลาพวกนี้เราก็จะพ่นกันสนิมให้นะครับ ส่วนของตรงนี้นะครับ ตามตะเข็บพวกนี้นะครับ ก็จะเหมือนเดิมเลย ก็จะมีสนิมเกาะ สนิมเริ่มกินตามตะเข็บพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะพ่นกันสนิมตัวสูตรน้ำของซิก้าให้ เดี๋ยวเราปล่อยให้ช่างเขาพ่นแดมก่อนนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราจะให้ดูกันอีกทีหนึ่งครับว่าก่อนพ่นแดมกับหลังพ่นแดมเป็นอย่างไรพ่นเสร็จแล้วเนี่ยมันจะซับเสียงได้ดีแค่ไหน เดี๋ยวไปชมกันครับ
การพ่นน้ำเก็บเสียงจะช่วยในเรื่องของเสียงจากใต้ท้องเข้าห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ใครที่ชอบขับรถแบบเงียบๆแบบรถยุโรปก็แนะนำเป็นการพ่นแดมจะได้ความเงียบในห้องโดยสาร เสียงลดน้อยลง 8-10 เดซิเบล ซึ่งอยู่ประมาณ 30-40% การพ่นแดมเรารับประกันให้ถึง 10 ปี ถ้าหลุดลอกล่อนหรือเกิดสนิมเพิ่มเนี่ยเราพ่นเติมน้ำยาให้ฟรีตลอดอายุรับประกัน หลังจากการพ่นไปแล้วเนี่ยก็เข้ามาเช็คระยะทุกๆ 6 เดือน ทุกครั้งที่เข้ามาเช็คระยะก็จะเสียเฉพาะค่าใช้จ่ายในการล้างรถเท่านั้น
พ่นแดมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่างานเป็นยังไงมาครับ นี่นะครับของเดิมเนี่ยก็จะมีตรงนี้ก็จะไม่ได้มีพ่นแดมมาเลยนะครับ เวลาพ่นแดมเนี่ยมันก็จะออกมาเป็น สีไข่นะครับ ทีนี้พอพ่นแดมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพ่นด้วยน้ำยาพ่นกันสนิมของซิก้าเข้าไปนะครับ ก็มันจะช่วยซับเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ ตรงนี้ เนี่ยมันจะช่วยซับเสียงได้ค่อนข้างดีนะครับ ให้มันยืดหยุ่นได้มากขึ้นนะครับ เสียงก็จะเข้าห้องโดยสารน้อยลงนะครับ ใต้ท้องตรงนี้นะครับเราก็พ่นแดมเก็บหมดเลยนะครับพวกนี้เราพ่นเก็บหมดนะครับ แล้วก็ส่วนชิ้นส่วนพวกนี้เราก็จะพ่นเป็นกันสนิมสูตรน้ำซิก้า ให้ทุกชิ้นนะครับ มาดูด้านล่างอีกนิดนึงนี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยปกติมันจะมีท่ออยู่นะครับ ตรงนี้เราก็ถอดท่อออกแล้วก็ พ่นแดมให้นะครับพ่นแดมพวกนี้ให้นะครับ ทั้งพื้นเลยนะครับ เนี่ยพวกนี้เราพ่นหมดนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 22,900 นะครับลดหลั่นได้ตามช่วงโปรโมชั่นว่าแต่ละช่วงเนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรนะครับ แล้วมีส่วนลดเท่าไหร่ก็โทรมาสอบถามรายละเอียด เพราะว่ารถแต่ละรุ่นเนี่ยราคาไม่เท่ากัน อย่างรถเก๋งไซส์ S M L เนี่ยราคาก็จะอยู่ที่ 19,900 รถกระบะ SUV PPV จะอยู่ที่ 22,900 ส่วนตัวแวนเนี่ยก็จะอยู่ที่ 25,900 ก็สอบถามรายละเอียดได้นะครับ โทรมาได้ที่เบอร์ 0830920533 วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ